โยมขอนี่นะสิ นะเดี๋ยวจะใช้อุปกรณ์ของโยมอุตส่าห์ทำมาให้สักหน่อย วางบนนี้ ขอฉากหน่อยฉาก วางบนนี้ พลิกด้านนี้อย่างพลิกด้าน โอเค อ่าอันนี้ฉาก
พระอาจารย์คะขอโอกาสค่ะ
อืม
ก่อนที่จะไปเรื่องจากพอดีโยมสงสัยว่าบท
อืม
บทอารัมภบทในใน
อืม
เล่มรอสอนะคะไม่ทราบมีการสแกนลงไปในหนังสือเล่มใหม่ที่ทำไหมคะ ที่ที่ข้อความอย่างนั้นเลยนะคะ
อ๋อ
มีมีการนำไปบรรจุด้วยไหมคะ
ยัง
โยมมีความรู้สึกว่ามันสำคัญเลยน่าจะต้องเอาไปสแกนเลยไม่ต้องพิมพ์ใหม่นะคะหมายถึงสแกนให้เป็นเป็นตัวฉบับเดิมแล้วก็ใส่ลงไปด้วยนะคะ
น่าสนใจ นะ ใช่ อ่า ใช่ใช่มีเราทำในเอกสารพุทธวจนะ
ค่ะ
ขอเอกสารพุทธวจนะ เล่มหนึ่งเล่มขาวอะนะ ซึ่งเราก็ทำแจกอยู่
ค่ะ
ให้ชี้ว่าตรงไหนในเล่มเก่าเนี่ยประเด็นเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะอืม
ขอบพระคุณค่ะ
เอ่อ อ่ะ ทีนี้มี จะ อธิบายในเรื่อง เรื่องของ วิญญาณมโนธรรมังอะไรต่างๆนี้ นึกออกไหมว่า บุคคลสี่จำพวกที่มีอยู่ในโลก ในพระสูตรนั้น ที่พระองค์ใช้สามสังโยชน์เป็นตัววัด ก็คือโอรัมภาคิยานิสัญโยชนานิ นะ แล้วก็จะอัปปหินาหรือปหินา อุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิปหินาหรืออัปปหินา ภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิปหินาหรืออัปปหินานะ สามสังโยชน์นี้ ใช้แบ่ง บุคคลสี่จำพวกในโลก พวกแรกคือสกทาคามี มาคืออุทธังโสโตอกนิฏฐคามี ต่อมาคืออันตราปรินิพพายี และต่อมาคืออรหันต์ ถามว่าทำไม เริ่มที่สกทาคามี อ่า นึกออกไหม เหตุใดจึงเริ่มที่สกทาคามีไม่เริ่มที่โสดาบัน ทำไมไม่เริ่มที่โสดาบัน เพราะโสดาบันกับสกทาคามีก็ละสังโยชน์ได้สามข้อเท่ากัน ทำไมจึงไม่เริ่มที่โสดาบันตัดโสดาบันไปไหน อืมเพราะเหตุผลอะไร โยมเขาตอบว่าราคะโทสะโมหะ เบาบางลงใช่ไหมอืม เบาบางลงแล้วมัน พูดให้ชัดอีกนิดสิว่ามันเกี่ยวยังไงกับสังโยชน์ ฮะ โยมบอกว่าไงนะ
คุณอยู่ ยังละกามได้ไม่ได้ยังมีเสพกามอยู่นะคะ
ใคร
โสดาบันนะคะ
โสดาบัน
ไม่ไม่เข้าไปในสามกลุ่มเพราะตรงนี้ละหมดแล้วไม่มีกามอยู่แล้วหรือเปล่า
ตรงไหนละหมดแล้ว
ที่ที่สามจำพวกค่ะค่ะ
สามจำพวก
ค่ะที่พระอาจารย์พูดตอน
สกทาคามีน่ะเหรอละหมดแล้ว
ไม่กามโยคะวิสังยุตโต บัง แต่โสดาบันยังมี
อ่า
ยังมีเยอะเยอะ สกทาคามีเบาบาง แต่โสดาบันมีเยอะ
อ่า
มีปกติพูดง่ายๆ
มีปกติ แต่สกทาคามีเป็นยังไง บางเบา พูดไม่ชัด พูดไม่ชัดพูดต้องให้ให้คมกว่านี้เพื่อให้แบ่งเกณฑ์ได้ อ่า สังโยชน์สังโยชน์สามข้อที่พระพุทธเจ้าเอามาใช้มาเป็นเกณฑ์นะ ก็คือข้อข้อหนึ่งเนี่ยเป็นประเด็นที่สำคัญที่เราพูดถึงบุคคลสี่จำพวกใช่ไหมอ่า ทีนี้ บุคคลสี่จำพวกเนี่ยสกทาคามีเนี่ย ต่างจากโสดาบันอย่างไรทำไมพระพุทธเจ้าไม่เอาโสดาบันเข้ามาด้วยทั้งที่ละสังโยชน์ได้สามข้อเท่ากัน เหตุผลก็อย่างที่โยมบอกก็ แต่ละคนก็ถูก นะ ชี้ชัดลงไปอีกนิดคือ เพราะว่าสกทาคามีเนี่ย คือที่โยมบอกราคะโทสะโมหะเบาบางหรือว่า หรือว่าอะไรนะที่บอกเมื่อกี้ ว่า กามเนี่ย ละไปได้นะนั่นก็คือเขาเนี่ย ไปเกี่ยวสังโยชน์ข้อที่สี่ มาได้นิดหนึ่ง คือเริ่มเดินมรรคข้อที่สี่ เข้าใจไหม โสดาบันเนี่ยศีลห้าบริบูรณ์ มั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ยังเสพกามปกติ นะ ยังไม่สนใจที่จะละออกจากกาม นะ ใช่ไหม ยังเสพกามปกติศีลห้าบริบูรณ์ดี นะมั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นโสดาบัน แต่พอสกทาคามี เริ่มต้องเริ่มเห็นโทษของกามแล้ว และต้องเริ่มเห็นโทษในระดับกามสังกัปปะ หรือสังกัปปราคะ จึงเกี่ยว สังโยชน์ตัวที่สี่เข้ามานิดหนึ่ง เริ่มที่จะเดินมรรคในข้อที่สี่สังโยชน์ข้อสี่ ดังนั้น เมื่อใช้เกณฑ์สังโยชน์ห้า ซึ่งมีสามบวกสองเข้าไปเนี่ย นะ ตัวสังโยชน์ห้า โอลัมภาคิยานิสัญโยชนานิคือห้าข้อ นะ เมื่อสามข้อเนี่ยมาตรฐานแล้ว แล้วเขากำลังเกี่ยวข้อสี่ขึ้นไป นะ พระศาสดาจึง ดึงเขาเข้ามาด้วยเป็น บุคคลคนแรก ที่เริ่มสตาร์ทกำจัด สังโยชน์เบื้องต่ำห้าอ่านี่ จึงเป็นบุคคลแรกเลย ที่คุณเริ่มสตาร์ท ที่จะทำลายสังโยชน์เบื้องต่ำห้าให้ครบ คือเริ่มทำลายข้อสี่แล้ว แต่โสดาบันเราก็จะเห็นว่ายังไม่สนใจข้อสี่ อ่า แต่สามข้อฉันบริบูรณ์ นะ มั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไปดูในชุมชนชาวสักกะ พอพระศาสดา บอกให้ชุมชนชาวสักกะรักษาอุโบสถแปดประการ แล้วถามว่ารักษาบ้างไหมทำบ้างไม่ทำบ้าง นะ ยังไม่ค่อยสนใจพระเจ้าจึงบอกประมาทนะเนี่ยอืมใช่ไหม นี่ ดังนั้นโสดาบันจะยังไม่ค่อยสนใจ นะ แต่พอสกทาคามีคนที่เริ่มสนใจและเริ่มทำกามราคะให้บางเบาลง ซึ่งนั่นคือเขาจะต้องเห็น สังกัปปะ นะ อ่า เห็นกามสังกัปปะ เพราะตัวนี้เป็นตัวละแบบเด็ดขาดเป็นตัวละสังโยชน์ อืม นั่นคือเขาเห็นนิสรณะ อุบายเครื่องออกไปพ้น ในส่วน กามราคะหรือกามฉันทะตัวนี้ นะ ซึ่งถ้า เขาทำได้ก็คือเขาก็จะเป็นกามโยคะวิสังยุตโต พลากแล้วจากเครื่องผูกในกาม ท่านี้ สกทาคามีเนี่ยราคะโทสะโมหะเบาบางลง ก็ไล่เบาบางลงไป โทสะด้วยเมื่อเขาเห็นตรงนี้เขาก็จะเริ่มเห็นละพยาบาท พยาปาทะสังกัปปะอ่า ก็จะเห็นพยาปาทะสังกัปปะค่อยๆละ ละไปละไปตามกำลัง ตามกำลังละ นะ ตามอินทรีย์แต่ละคน อืม ดังนั้นตัวนี้บุคคลสี่จำพวกจึงพระองค์จึงตรัสสกทาคามีมาเป็นบุคคลพวกแรก ก็คือเกี่ยวข้อสี่มาหน่อย แล้วพอเขาทำได้ครบห้าเกลี้ยง จึงเป็นบุคคลพวกที่สองคืออุทธังโสโตอกนิฏฐคามีเห็นนะ อ่าตอนนี้ก็เริ่มชัดขึ้นเห็นนะ ทำไมจะต้องเอาสกทาคามีหนึ่งละ อุทธังโสโตอกนิฏฐคามีมาเป็นสอง นะ เท่ากับว่าพระพุทธเจ้าเปิดหัวปิดท้ายของสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำเห็นไหมอ่า นี่ เปิดหัวปิดท้ายเสร็จปุ๊บ เหลือสังโยชน์เบื้องสูง สังโยชน์เบื้องสูง คนที่เกี่ยวสังโยชน์เบื้องสูงเข้ามาพวกแรกก็คือ อันตราปรินิพพายีอ่า ปิดท้ายอรหันต์นี่ นะ ดังนั้นอันตราปรินิพพายีจึงเป็นบุคคลพวกที่สาม ซึ่ง กายแตกทำลาย แล้ว กำลังจะไปสู่ภพใหม่อืม เข้าใจวันละนิดนะเอาไปวันละนิดนะ มีประโยชน์